กอไก่อยู่ไหน
อยู่นี่เอง
กอไก่อยู่นี่เอง กอไก่ร้องยังไง
เอ๊ะ
อืมใช่แล้วร้องเป็นเพลงอ่ะกออะไรกอเอ๋ย
อะไร
กอเอ๋ยกอไก่เลี้ยง
ลูกตัวใหญ่ไม่มีนมลูกกิน
ลูกร้อง
เดี๋ยวเจ๊มาดู
แม่พาคุยดิน <laughs> ทำมาหา
อาจินนาใจได้เอ้ย
โอ้ไก่กินยังไงไก่กินยังไงเวลาไก่กิน เวลาไก่หากินเขาคำยังให้ยังไง จิกกินป่ะ จิกกินยังไง อ้ำอย่างนี้เหรอแล้วคุยดินน่ะ คุยดินอย่างงี้อ๋อ แล้วมีนมไหมไก่มีนมไหม
มันไม่มีนม
ให้ลูกกินเลยต้องไปคุยดินหาอะไรกินใช่ไหม
ได้
หาอะไรกินในดิน
จะ จิต
หาอะไรในดินกินไก่อะ ไส้เดือนหรือเปล่า หนอน เมล็ดพืช
เอาจะโดน
ไส้เดือนไก่กินไส้เดือนหรอก อืม